เดินเข้าร้านมอเตอร์ไซค์ทั่วประเทศกว่า สามพัน ร้านค้า ถามหาสินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์ Summit Capital Leasing ได้เลย
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ Giorno Plus รถแฟชั่น เอ ที ยูโรเปี้ยนสไตล์ ที่มีการเตรียมแผนจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ในวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะมาถึง การเปิดตัวครั้งนี้ของ Giorno Plus เป็นการเปิดตัวครั้งยิ่งใหญ่ในแบบ World Premiere Launch หรือการเปิดตัวครั้งแรกในโลกที่เมืองไทยของเรา โดย Honda จะอ้างอิงประวัติศาสตร์ของ Giorno ที่มีมาอย่างยาวนานมากกว่า สามสิบ ปี มันคือมอเตอร์ไซค์แฟชั่น เอ ที สไตล์ยุโรปที่มีตำนานและมีคุณค่าในตัวของมันเอง มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันครับว่า สรุปแล้ว เครื่องยนต์ของมันนั้นขนาด หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หรือ หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี บางท่านก็สอบถามถึง สตีโล หนึ่งหกศูนย์ ที่มีกระแสข่าวก่อนหน้านี้ มันมีตัวจริงหรือไม่ประการใด และจะมีการเปิดตัวหรือเปล่า จากกระแสข่าวเชิงลึกยืนยันกับคุณผู้ชมครับว่า Honda นั้นมีแผนที่จะเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์แฟชั่น เอ ที จำนวน สอง รุ่น ทั้งในขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี และ หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี วันนี้เราทราบไปแล้วครับว่า Giorno Plus จะมีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ส่วนรุ่น หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี นั้นจะไม่ได้ใช้ชื่อว่า Stilo หนึ่งหกศูนย์ เพราะว่าชื่อนี้เป็นชื่อที่ใช้ในอินโดนีเซียครับ ส่วนเมืองไทยของเราจะใช้ชื่อว่าอะไรยังไม่ทราบได้ ง่ายสุดก็คือ Giorno Plus หนึ่งร้อยหกสิบ หรืออาจจะใช้ชื่ออื่นไปเลยที่มีความแตกต่างกัน ต้องมาติดตามกระแสข่าวกันต่อไปครับว่า สรุปแล้ว Honda จะมีการเปิดตัว Giorno Plus หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี ช่วงเวลาใด สำหรับภาพที่ทุกท่านกำลังชมอยู่ในขณะนี้ มันคือ Giorno ห้าสิบ ซีซี ที่มีขายในญี่ปุ่น เครื่องยนต์เป็นแบบ Single Overhead Camshaft สอง วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ สี่จุดห้า แรงม้า ที่ แปดพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่จุดหนึ่ง นิวตันเมตร ที่ หกพัน รอบต่อนาที วงล้อหน้าหลังขนาด สิบ นิ้ว ยาง แปดสิบ ทับร้อย เท่ากัน ในคลิปที่ผ่านมา ผมได้มีการบอกเอาไว้ครับว่า Giorno สเปคของญี่ปุ่น ออกแบบให้นั่งได้คนเดียว ไม่มีพักเท้าหลัง กฎหมายที่ญี่ปุ่นมีความเข้มงวดมาก ถ้ามีการซ้อนสอง จะถูกจับอย่างแน่นอนครับ และมีค่าปรับที่สูงมาก ในอดีตที่ผ่านมา Kawasaki เค เอส อาร์ ที่มีขายในเมืองไทยนั้น ก็เหมือนกันกับที่ญี่ปุ่น โดยสเปคที่แท้จริง เค เอส อาร์ นั้นนั่งได้คนเดียว ไม่มีพักเท้าหลัง เป็นสเปคของญี่ปุ่นโดยเฉพาะ แต่ว่าพอมาขายที่เมืองไทย คนไทยก็ซ้อนสอง หาพักเท้าหลังมาใส่เข้าไป ถ้าใครเคยขี่ เค เอส อาร์ จะทราบดี ว่าในสมุดคู่มือจดทะเบียนนั้นระบุไว้เพียงว่านั่งได้คนเดียวครับ ก็มีคุณผู้ชมหลายท่านเข้าใจผิดคิดว่า Giorno Plus ที่จะมีขายในเมืองไทย ออกแบบนั่งได้คนเดียวเหมือนกับญี่ปุ่น ไม่ใช่นะครับ ผมเป็นเพียงอธิบายให้ฟังเฉยๆว่า Giorno ญี่ปุ่นนั้นนั่งได้คนเดียว แต่ว่า Giorno Plus ของเมืองไทย เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี วงล้อหน้าหลัง สิบสอง นิ้ว ซึ่งมิติตัวรถจะใหญ่กว่า มีพักเท้าหลัง และก็สามารถซ้อนสองได้ เพราะฉะนั้นใครหลายคนที่เข้าใจผิดต้องเปลี่ยนความคิดใหม่นะครับ มีบางท่านสอบถามครับว่า รุ่นนี้ราคาพรีเมียม เช่นเดียวกับพวกมังกี้ ซี หนึ่งสองห้า และวางขายในคัพเฮาส์หรือไม่ คำตอบก็คือไม่ใช่ครับ Giorno Plus จะเป็นมอเตอร์ไซค์ เอ ที Fashion ที่วางขายทั่วไปในร้านโชว์รูมวิงเซ็นเตอร์ทั่วประเทศ วางราคาปกติทั่วไป หลายท่านอยากทราบครับว่า ราคาที่แท้จริงเท่าไหร่กันแน่ เอาเป็นว่าราคาไม่เกินไปกว่า เจ็ดหมื่น บาท คลิปที่ผ่านมาผมบอกว่าประมาณ หกหมื่น กว่าบาท ดังนั้นบอกให้ชัดเจนอีกนิดนึงก็คือไม่เกิน เจ็ดหมื่น บาทแน่นอน อาจจะอยู่ระหว่าง หกหมื่นห้าพัน ถึง หกหมื่นเก้าพัน บาทครับ ซึ่งราคาตรงนี้ก็จะไปสู้กับ Yamaha Grand Filano Hybrid Connected และก็น่าจะมี สอง แบบให้เลือกใช้ รุ่นเบรก เอ บี เอส กับเบรกธรรมดา หลายท่านอยากเห็นตัวจริงว่าหน้าตาเป็นอย่างไร มีภาพหลุดออกมาให้ชมกันหรือไม่ จนถึงขณะนี้ยังไม่มีภาพหลุดออกมาให้ได้ชมกันครับ อดใจรออีกสักไม่กี่วันข้างหน้า คงได้เห็นตัวจริงกันอย่างแน่นอน สืบเนื่องจากว่ามีการปล่อยภาพแชร์ภาพเจ้า เอ็น เอส หนึ่งสองห้า แอล เอ ออกไปในโลกออนไลน์ หลายคนก็เข้าใจว่ามันคือ Giorno Plus รุ่นใหม่ ที่จะมีการเปิดตัวเร็วๆนี้ คำตอบที่แท้จริงก็คือ Giorno Plus จะเป็นการออกแบบดีไซน์ใหม่หมดทั้งคัน และเปิดตัวครั้งแรกในโลกที่เมืองไทยของเรา ขณะที่เจ้า เอ็น เอส หนึ่งสองห้า แอล เอ เปิดตัวที่เมืองจีนไปตั้งแต่กลางปีที่แล้วช่วงเดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า Honda เมืองไทยคงไม่ได้มีการนำรูปแบบดีไซน์ของสเปคเมืองจีนมาใช้แต่อย่างใด จากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึก Honda มีแผนใช้เมืองไทยของเราเป็นฐานผลิตส่งไปยังยุโรปและหลายประเทศทั่วโลก จุดหนึ่งที่มีความแตกต่างอย่างชัดเจนก็คือเรื่องของดีไซน์ไฟหน้า ซึ่งเจ้า เอ็น เอส หนึ่งสองห้า แอล เอ เป็นไฟหน้าทรงกลม แต่ว่าไฟหน้าของ Giorno Plus จะเป็นทรงเหลี่ยม ไม่ใช่ทรงกลมอย่างแน่นอน มันจะออกมาแล้วหน้าตาสวยงามโดนใจเพียงใด ราคาค่าตัวของมันที่แท้จริงจะเท่าไหร่ เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไป ในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่จะมาถึงครับ
ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับเราวันนี้ แถมฟรี ประกันรถหายและประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลนานหนึ่งปี วงเงินคุ้มครองสูงสุด สองแสน บาท